อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับและวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีที่ไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียวนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิงสาราสัตว์ภายในบ้านนะครับสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็หลายๆคนก็ว่าเอ้ยผีคนมีแล้วทำไมผีสัตว์ไม่เห็นบ้างเห็นนะ แต่ว่า นานๆที การที่คุณจะสามารถเห็นผีสัตว์ได้คุณจะต้องเห็นผีเป็นหลักก่อน ถ้าคุณเคยเห็นผีมาแล้วการเห็นผีสัตว์มันจะไม่ใช่เรื่องยาก ผีสัตว์ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นได้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะใช่ ผมเห็นสัตว์เลี้ยงนะมันก็เวลาสัตว์เลี้ยงผมตายพวกหมาแมวกระต่ายหนูอะไรเนี่ย ก็จะฝังไว้ในรั้วบ้านใช่ ในรั้วบ้านผม พื้นดินสวน ดอกไม้หน้าบ้านก็จะ มีซากโครงกระดูกหมาแมว ป่านนี้เป็นปุ๋ยไปแล้วมั้ง นะครับก็ เวลาสมมติว่า วันวันหนึ่งเช่นวันพระอะไรเนี้ยก็จะเห็นง่ายมาก เช่นเปิดประตูไปปุ๊บ เปิดประตูเข้าห้องทำงานอะไรเงี้ย มันก็จะมี เหมือนหมาพุดเดิ้ลผมอะมันเป็นตัวสีออกทองทองใช่ไหม มันตัวขนาดเท่ากันเลยเว้ยแล้วก็เป็นสีทองทองแล้วมันก็วิ่งผ่านหน้าไปอย่างเงี้ย วิ่งมุดเข้าโซฟาเงี้ยเป็นแมวดำขาว มี บางทีลูกปิงปองอ่ะที่เรา เอาไว้เล่นกับแมวอ่ะแต่แมวก็เอายัดเข้ากรงไปบ้านของมัน แล้วลูกปิงปองอ่ะหรือลูกบอลอ่ะบางทีนะมันไม่มีลมไม่มีตัวไหนอยู่ในบ้านสักตัว ไม่มี การเคลื่อนไหวของลูกใดๆแต่ลูกมันกลิ้งหล่นมาเองก้องก้องก้องแล้วก็จะเป็น เงา วิ่งผ่านไปมุดไปใต้โต๊ะก็จะเป็นเงาตัวขนาดเท่าหมาเท่าแมวเนี่ย แล้วก็จะบางครั้งจะเป็นแบบหมาตัวใหญ่สุดก็คือหมาชื่อว่าเจ้าเดี่ยว เป็นหมาดำขาวพันลายจุดผสมพัน ไทยหลังอานกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นหมาหน้าบ้านนะเอามาเลี้ยง หมาเล่ร่อน เอามาเลี้ยงจนโต อยู่ได้10 กว่าปีมั้งแล้วก็ตาย มันก็จะเป็นแบบหมาตัวนี้มันจะวิ่งแบบ เป็นตัวเลยเว้ยเห็นแล้วมันคือดำขาวแล้วก็ลายจุด มันวิ่งแบบ จากโรงรถไปแบบข้างห้องนอนผมอะตรงนั้นจะเป็นโซนตากผ้าไง มันก็จะวิ่งแบบปึ๊บไปเงี้ย เห็นแล้วเว้ยมันคือหมาแล้วคือ ก็คือมันวิ่งแล้วมันหายไปอะมันก็เราก็รู้แล้วมันคือไอ้ตัวเนี้ยมันตายแล้ว ถ้าจะบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณคนที่ปลอมตัวเป็นสิงสาราสัตว์ มันก็เป็นไปได้แต่ว่า คือแบบ ส่วนใหญ่ที่คนเขาเห็นแบบคน วิญญาณคนที่มันปลอมตัวเป็นสัตว์หน้าตาสัตว์มันก็จะดูแบบ โหดๆใช่ไหมแต่ว่า อันนี้เราเห็นมันเป็นหมาคือหน้าแบบเป็นแบบมันมีความสุขของมันอะ เห็นไหมการเล่าเรื่องผีผมแม่งไม่น่ากลัวสักเรื่องเดียว <laughs> ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย